ว้าวโอ้วันภาษาไทยใช่ไหม เดี๋ยวไปทำอะไรไทยๆฉบับโลตัสกัน ใครอยากรู้แล้วกดติดตามโลตัสไว้ก่อนเลย พร้อมมาก็จัดไป โย่
โลตัสเขาล้ำนำสินค้าไทยแท้ คุณภาพดีแน่ไม่แพ้ใครในโลกา วันภาษาไทยใช้ของไทยรักษาสืบสานคุณค่าภูมิปัญญาของไทยเรา อภัยภูเบศรพืชสมุนไพรไทย ใช้แล้วสดใส ผิวสุขภาพดี นิ่มพอนุ่มนวล ชวนให้หลงใหล ไร้สารอันตราย เส้นผมสวยมี ไทยฮันนี่หวานฉ่ำน้ำผึ้งลำไย ถูกใจทุกวัยกลมกล่อมกำลังดี ชีววิถีคัดสรรนานา พันไม้พฤกษากลิ่นหอมยวนยี แม่จินขิงดองของดีรสเด็ด ใครชอบร้อนเผ็ดจัดสักเจ็ดกระปุก ป้าแว่นน้ำพริกแซ่บซี้ดจนหลง เผ็ดเหมือนองค์ลงเด็ดจริงถึงใจ เทพไทยยิ้มไบสมุนไพรพื้นบ้าน ใช้ดีใช้นาน สะอาดสะอ้านดี สำเภาทองส่งกลิ่นกินแล้วติดใจ เครื่องแกงที่ใช่เมนูไหนก็เลิศ
ได้ยินแล้วนะ ฝีมือของคนไทย ถ้าลองได้ใช้รับรองประทับใจ โลตัสชวนให้ใช้ของไทยด้วยกัน แล้วเพื่อนๆล่ะ ชอบสินค้าไทยแบรนด์ไหน หรือเคยลองอันไหนบ้าง คอมเมนต์กันมาหน่อยนะ ขอบคุณนะคะคุณโลตัส โย่